ฮัลโหล
เจ๊ถามเรื่องข่าวลือนาดาวได้ไหมคะ
ครับ
ที่
ครับ ค่ะขนาดนี้ก็ถามแล้วแหละ
ข่าว เหมือนมีข่าวลือว่านาดาวจะปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอได้ยินข่าวหรือว่ารู้เรื่องไหมคะ
ก็ได้ยินมาเหมือนกันครับแต่ว่ารอ ถ้าสมมติว่ามันมีอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวทาง Official ก็น่าจะประกาศอยู่แล้วยังไงเดี๋ยวรอติดตามทาง Official ดีกว่าครับ
เหมือนคนก็บอกว่าเอ้ยเรารู้มาก่อนแล้วก็เลยออกมาก่อน
เราเลยออกมา
ผมยังพูดอะไรไม่ได้ครับเดี๋ยวรอถ้าสมมติว่ามันมีจริงก็เดี๋ยวรอทาง Official ประกาศเองดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือความรับผิดชอบของผมด้วยผมกลัวว่าถ้าผมพูดอะไรไปเดี๋ยวมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวรอทางเขาประกาศเองดีกว่าครับ
แต่จริงๆเราก็เห็นข่าว
ก็เห็นมาบ้างครับผม คืออย่างคนในวงการเขาก็จะมีมาถามบ้างแต่ว่าเราก็ไม่รู้อะครับเดี๋ยวรอเขาประกาศดีกว่าครับผม
ห่างเราได้คุยกับพี่ยงหรือว่าอะไรไหมคะเหมือนก็มีข่าวว่าพี่ยงก็กำลังฟอร์มทีมหรือว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ ส่วนตัวไม่ได้คุยครับคือเจอครั้งสุดท้ายก็คือปลายปีที่แล้วเลยอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่อย่างผมกับเหนิงอย่างเงี้ยก็ทำบริษัทด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยว่างได้ไปเจอเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วคือความตั้งใจของเราคือตอนแรกช่วงปีใหม่เรากะจะเอาของไปแบบสวัสดีพี่ๆที่นาดาวกับ GDH ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่โควิดแล้วคนก็แบบติดไปหายเดี๋ยวก็ติดอีกอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีโอกาสเข้าไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เจอครับผม
อ่ะไปบริษัทเรื่องบริษัทเราบ้างเป็นยังไงบ้างช่วงนี้แบบเจ๊เจ๊ต้องงาน
ครับ
มามีทุกวันเลย
หลาย ออกงานบ่อย
ก็
เออ
ดีครับหมายถึงว่าไอในงานส่วนตัวมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆทั้งตัวผมแล้วก็ต้าเหนิงเองอะไรเงี้ยแล้วก็ ในส่วนของ part บริษัทเนี้ย เราก็กำลังซุ่มพยายามทำแบบพวกคอนเทนต์หรือว่าพวกระบบภายในอยู่ให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะรองรับงานในอนาคตที่เราจะทำรวมถึงศิลปินในค่ายในอนาคตด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อย่าง plan ปีนี้เรามีเป้าหมายแบบอะไรชัดเจนบ้างไหม
เอ่อ มีครับมีครับแต่ว่าเดี๋ยวรอทุกอย่างมันชัดเจนแล้วเดี๋ยวก็จะบอกพี่ๆทีเดียวดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือ ด้วยความที่มันยังอยู่ใน process ในการทำอยู่มันยังมีหลายๆอย่างที่มันยังเปลี่ยนแปลงได้อยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยเดี๋ยวผมว่ารอชัวร์ทีเดียวแล้วเดี๋ยวมาบอกทีเดียวดีกว่าครับผม
เริ่มปรับตัวกับการเป็นผู้บริหารหรือยัง
ก็ยังครับหมายถึงว่า ถ้าในส่วนของงานบริหารอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบกำลังเรียนรู้อยู่แล้วก็ คือผมรู้สึกว่า มัน พอเรามาทำบริษัทเองมันก็จะเจอปัญหาเยอะเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ happy problem อะครับหมายถึงว่าไอ้ปัญหาที่เราเจออะเราสามารถ แก้ให้มันตรงจุดได้แล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ เราก็ยังมีเวลาที่เรียนรู้ไปกับมันรวมถึงมี partner ที่ช่วยคิดช่วยตัดสินใจด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่ามันเป็นช่วงที่สนุกมากแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากครับผม
ดูเหมือนเราต้องเหยียบ เรือสองแคมทั้งบริหารด้วย
ครับ
เป็นนักแสดงเองอะไรด้วยมัน
ครับผม
หลายหลายหมวกเลย
ใช่ครับคือตอนเนี้ยเราก็มีหลายขาเนาะซึ่งถามว่ามันยากไหมมันก็ยากแล้วก็ การที่สมมุติว่าเราแบบทำบริษัทด้วยแล้วเราออกไปเจอลูกค้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีความแบบเอ๊ะเราเป็นแบบศิลปินหรือว่าเราไปในฐานะแบบ เอออะไรกันแน่อะไรเงี้ยมันก็ยังมีความงงๆอยู่แต่ว่า ผมเชื่อว่ามันกำลังจะไปในทางที่ดีครับผม
ต้องไปเจอลูกค้าเองด้วยเหรอ
อะไรนะครับ
ต้องไปเจอลูกค้าเอง
ไปครับไปครับ
อย่างลูกค้าล่ะคะเจเขาปรับตัวกับเราได้เลยอย่างจากเป็นผู้บริหารแล้วตอนนี้เลย
ครับผม ก็มีเปลี่ยนนะครับผมหมายถึงว่าในแง่ของความรู้สึกอะนะครับเพราะว่าหมายถึงว่าพอเราเป็นในไปในฐานะบริษัทที่ไปคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเรามองในภาพรวมมากกว่าไม่ใช่แค่ตัวชิ้นงานอะครับหมายถึงว่าใน สมมุติว่าถ้าเป็นนักแสดงเป็นศิลปินอะไรเงี้ยการที่สมมุติว่าเราไปทำงานให้ลูกค้ามันก็คือตาม brief ของลูกค้าใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เราคือเราไปในฐานะที่แบบ อ่ะเราอาจจะเป็นศิลปินด้วยแต่ว่าเรามีแบบเรามี involve หรือว่าเราแบบสามารถแนะนำเขาได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าแบบเรามีส่วนร่วมกับงานของลูกค้ามากขึ้นแล้วก็ ทำให้งานของลูกค้ามันดีได้มากขึ้นอะไรเงี้ย สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับทำ production ได้ด้วยครับทำได้หมดเลยครับ
โอเคค่ะ
อวยพรสงกรานต์
ใช่
อ๋อครับก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดเองหรือว่า แม้ว่าจะเป็นการเดินทางที่แบบหลายๆคนอาจจะเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดหรือว่าจะไปต่างประเทศหรือว่าไปไหนก็ตามก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขมากนะครับ
เจเจเมื่อกี้เพิ่งนึกได้จ้ะ ไป
อะไรนะ
ร่วมแสดงความยินดีกับดิวมาใช่ไหมที่งานอ่ะ
อ๋อใช่ๆๆครับผม
ความรู้สึกหน่อยครับบรรยากาศ moment เป็นยังไงบ้าง
อ่า ก็อบอุ่นครับผมแล้วก็ คนเยอะมากแล้วก็ ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่ดิวกับพี่เซฟแฟนพี่ดิวก็มี baby แล้วเนาะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดีใจด้วยครับผม
moment คือแข่งในงานก็คือเซอร์ไพรส์พร้อมกันเลย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซึ่ง มีคนรู้น้อยมากๆในงานนะครับก็คือจะเป็นคนที่แบบสนิทกับพี่ดิวจริงๆอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือไม่มีใครรู้เลยครับผม
เห็นแบบคู่นี้เขาเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศพอเราได้ไปอยู่ใกล้ไปสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน่ารักนะเพราะว่าส่วนตัวผมอะผมไม่ได้รู้จักหรือว่าสนิทกับพี่เซฟเนาะที่เป็นแฟนพี่ดิวหรือว่ากำลังจะเป็นสามีพี่ดิวอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวคือผมเจอพี่ดิวมาค่อนข้างนานมากแล้วก็รู้จักแล้วก็สนิทกันประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า พี่ดิวเป็นคนน่ารักแล้วก็พี่ดิวเป็นคนที่แบบ take care คนอื่นดีเสมออะไรเงี้ยแล้วพอวันที่งานเนี่ยเราเพิ่งเจอพี่เซฟครั้งแรกด้วยแล้วเราก็เห็น พี่เซฟเขา take care พี่ดิว take care แขกในงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดีใจกับพี่ดิวจริงๆที่แบบเจอคนที่ใช่แล้วก็คนที่ถูกแล้วก็คนที่ดีแบบ
เห็นว่าพี่ดิวแบบว่ามีเกมทายเพศลูกด้วยอย่างเงี้ยฮะเออทางพี่เจเองได้มีการเดา
ครับ
เดาไหมคะ
เล่นๆกับ
เดาเล่นครับเล่นครับ
เออเดาว่าอะไรผู้หญิงผู้ชาย
ผมเดาว่าเป็นผู้หญิงครับ
เราดูจากอะไรฮะเราสังเกตจากอะไร
ครับผม เดาล้วนๆครับผม
เออก็รอลุ้นนะอาจจะได้20,000
ครับผมอาจจะได้รางวัลครับ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวยืนอินเสิร์ตนิดนึงนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะที่รัก
ขอบคุณครับ
รักยังไงก็รักเหมือนเดิมแหละ
เรียบร้อยไหมคะ เจเจตรงกลางอีกที
อย่างเงียบกันสิ
เรียบร้อยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ทำไมมันมีฮัลโหลฮัลโหล
อะไรกับเราอะ
ฮัลโหล